สาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงมักไม่ค่อยถึงจุดสุดยอดบ่อยเท่ากับผู้ชาย มันมีหลายปัจจัยค่ะ เช่นนะคะ 1 เลย ความแตกต่างทางด้านกายภาพสำหรับผู้ชายแล้วเนี่ยนะคะ การสัมผัสบริเวณองคชาตหรือน้องชาย การเสียดสี การสัมผัสบ่อยๆทำให้ฝ่ายชายสามารถถึงจุดสุดยอดได้ เพราะฉะนั้นฝ่ายชายจึงมักจะชอบในการสอดใส่เข้าไปในช่องคลอด แล้วเกิดการเสียดสีเกิดขึ้น มันก็จะกระตุ้นให้ผู้ชายสามารถถึงจุดสุดยอดได้ง่าย แต่สำหรับผู้หญิงแล้วนะคะ การสอดใส่เนี่ยไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้ ซึ่งข้อนี้ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ ผู้ชายมักจะคิดว่าการสอดใส่เสียดสีในช่องคลอดนี่แหละที่จะช่วยให้ผู้หญิงสามารถถึงจุดสุดยอดได้ แต่ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ จุดที่ทำให้ผู้หญิงส่วนใหญ่ 70-75% เนี่ยถึงจุดสุดยอดไม่ได้อยู่ภายในช่องคลอด แต่อยู่ด้านนอก นั่นก็คือบริเวณ CUV ตัว C ก็คือคริสตอลิสซึ่งตรงนี้แหละค่ะ เป็นจุดศูนย์รวมเส้นประสาทสำคัญในผู้หญิงเลย ที่เมื่อกระตุ้นได้อย่างถูกจุด ความแรง ความถี่พอเหมาะ จะทำให้ผู้หญิงสามารถถึงจุดสุดยอดได้ง่ายมากๆ ตรงคริสตอลิส U ก็คือบริเวณ urethra หรือช่องทางเดินปัสสาวะ V คือวาจนาคือบริเวณปากช่องคลอด ส่วนการสอดใส่เสียดสีภายในช่องคลอดก็สามารถทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้เหมือนกัน จะอยู่ที่ประมาณ 25-30% ของผู้หญิงนะคะ จะถึงจุดสุดยอดได้จากการสอดใส่ในช่องคลอด แล้วไปกระตุ้นจุด G spot ซึ่งจุด G spot นะคะ มันจะอยู่เข้าไปในช่องคลอดด้านบน ถ้าแหย่เข้าไปนะคะ ใช้นิ้วแหย่เข้าไปมันจะลึกประมาณ 2 ข้อนิ้วนะคะ อยู่บริเวณผนังด้านบนของช่องคลอด ลักษณะจะเป็นปุ่มขรุขระค่ะ ถ้าเราแหย่นิ้วเข้าไปลึกประมาณ 2 ข้อนิ้ว จะสัมผัสได้ว่ามีปุ่มขรุขระอยู่บริเวณนั้น เรียกว่าจุด G spot ถ้าฝ่ายชายมีการสอดใส่เสียดสีความถี่สม่ำเสมอนะคะ ความแรงสม่ำเสมอ ก็สามารถทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้จากการสอดใส่ค่ะ และการถึงจุดสุดยอดของผู้หญิงนะคะ มักจะใช้เวลานานกว่าผู้ชาย แล้วก็อาจจะต้องกระตุ้นด้วยหลายๆ รูปแบบวิธีค่ะ 2 ค่ะ ความเครียดความกังวลมีผลต่อการถึงจุดสุดยอดของผู้หญิงอย่างมาก จากข้อ 1 นะ การใช้เวลาในการถึงจุดสุดยอดของผู้หญิงมันก็นานกว่าผู้ชายอยู่แล้ว ยิ่งถ้าหากว่าผู้หญิงมีความเครียด รู้สึกกดดัน รู้สึกไม่ปลอดภัย ในระหว่างที่ทำกิจกรรมนะคะ จะทำให้ร่างกายไม่สามารถปลดปล่อยได้ง่าย และอีกอย่างหนึ่งคืออารมณ์ของผู้หญิงเนี่ยมีส่วนอย่างมากเลย ถ้าวันนั้นเธออารมณ์ไม่ดี เธอหงุดหงิด เธอไม่มีอารมณ์ เธอไม่อยากทำ ความพึงพอใจทางเพศของผู้หญิงจะลดดิ่งลงอย่างมากเลย จะสังเกตว่าไม่เหมือนกับผู้ชายนะ ผู้ชายเนี่ยจะถูกกระตุ้นได้เร็วแล้วก็ง่ายกว่าผู้หญิง 3ค่ะ อาจจะเกิดจากการขาดการเล้าโลมที่ดี โดยปกติแล้วนะคะ ผู้หญิงเนี่ยจะต้องการการเล้าโลม แล้วก็ใช้เวลาในการเล้าโลมมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายเนี่ยมาถึงนะคะ สามารถทำกิจกรรมได้เลย สามารถสอดใส่ได้เลย มันจะไม่เหมือนกันนะคะ ผู้ชายเนี่ยกระตุ้นนิดหน่อย ถ้าน้องชายตื่น น้องชายแข็งมีฮอร์โมนดี ร่างกายแข็งแรงดี น้องชายจะตื่นตัวได้เร็ว แข็งตัวได้เร็ว สามารถพร้อมที่จะใช้งาน สามารถที่จะสอดใส่ได้เลย แต่สำหรับผู้หญิงแล้วเนี่ย ถ้าอารมณ์ไม่พร้อม อารมณ์ไม่มา ยังเร้าโลมไม่ถึงจุดนะคะ อารมณ์ยังไม่เกิด น้ำหล่อลื่นยังไม่มา ช่องคลอดยังแห้งอยู่นะคะ ช่องคลอดยังไม่พร้อม เผลอช่องคลอดฟิก ช่องคลอดตีบด้วยนะคะ สอดใส่ไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเล้าโลมสำหรับผู้หญิงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ผู้ชายหลายๆคนนะคะ ยังไม่เข้าใจตรงจุดนี้ มาถึงก็จะปล่อยท่อนฮุกอย่างเดียวเลย จะสอดจะใส่อย่างเดียวเลยนะคะ ผู้หญิงเนี่ยต้องการการเล้าโลมค่ะ ถ้าอารมณ์ยังไม่มา อารมณ์ยังไม่ถึง อารมณ์ยังไม่ได้ ช่องคลอดตีบ จิ๋มล็อกนะคะ เข้าไม่ได้ค่ะ และข้อ 4 อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะคะ ผู้หญิงบางคนไม่รู้จักร่างกายของตัวเองค่ะ ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจุดไหนในร่างกายที่ทำให้เธอฟิน ทำให้เธอเสร็จ ทำให้เธอถึงฝั่งฝันได้ เพราะผู้หญิงบางคนนะคะ ไม่เคยสำรวจตัวเอง เอาง่ายๆ ไม่เคยช่วยตัวเองนั่นแหละ ก็คือไม่เคยรู้เลยว่าเราเนี่ยต้องกระตุ้นตรงไหนเราถึงจะเสร็จ บางคนกระตุ้น G-spot ในช่องคลอด บางคนกระตุ้นบริเวณคลิตอริส หรือบางคนเสร็จได้จากการกระตุ้นด้านหลังหรือทเวล เมื่อผู้หญิงไม่รู้จักร่างกายของตัวเองเนี่ย ก็ไม่สามารถบอกคู่ของตัวเองได้ว่า เธอทำอย่างนั้นสิ เธอทำอย่างนี้สิ โดนตรงนี้แล้วฉันจะฟิน โดนตรงนี้แล้วฉันจะเสร็จ ขนาดตัวเองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าโดนตรงไหนแล้วตัวเองจะฟินที่สุด คนที่เขาเป็นคู่นอนเนี่ยเขาไม่รู้นะคะ ว่าเราเนี่ยชอบแบบไหน ต้องการแบบไหน เขาก็ทำไปนั่นแหละค่ะ ตามสิ่งที่เขารู้มานะคะ ทำไปนะ บางคู่ทำจนเหนื่อย ทำจนเจ็บ ฝ่ายหญิงก็ยังไม่เสร็จ เพราะผู้หญิงเองก็ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนแล้วมันจะถึงมันจะเสร็จนะคะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ข้อที่ 5 ก็คือเรื่องวัฒนธรรมและความรู้สึกผิด ผู้หญิงบางคนเนี่ยนะคะ เขาอยู่ในสังคมที่มองว่าเรื่องเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องผิด เป็นเรื่องน่าอาย บางครอบครัวสติ๊กมากเลยนะคะ ห้ามพูดเรื่องเพศ ห้ามคุยกันเรื่องเพศ ก็มีผลมาถึงตอนโต เวลามีคู่ เวลามีแฟนนะคะ เวลามีเพศสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่าไม่อยากทำอ่ะ มันเป็นเรื่องน่าอาย ทำแล้วรู้สึกผิดนะคะ ก็เลยไม่สามารถปลดปล่อยอารมณ์ของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่